สวัสดีค่ะพบกับเจนนะคะ วันนี้ก็จะมาดูขนมญี่ปุ่นราคาถูกกันนะที่สยามพารากอนก็นี่เลยนี่ขนมกินเล่นทำเล่นไม่ใช่กินเล่นทำเล่นญี่ปุ่นคือแบบ79 บาทเองนะแบบ ราคาประหยัด แล้วก็มีหลายๆอย่างเลย อันนี้ก็ เป็นขนมที่ลดราคานะ นี่นะลดราคาเต็มเลยโดยอันนี้แนะนำด้วยเป็น แครกเกอร์อร่อยมาก แล้วก็มีการ์ดโปเกมอนข้างใน เอ้ยน่ารักดู คือขนมที่นี่เยอะมากเลยนะ หลายแบบด้วยแหละ อันนี้ก็น่ากินเป็น ขนม มีรูปภูเขาไฟฟูจิด้วย อันนี้อะไรอะหมากฝรั่งเหรอ เดี๋ยวเราจะซื้อขนมไปรีวิวกัน อันนี้น่าสน หมากฝรั่งเนี่ย หรืออะไรรสโค้ก มีขนมกูเดนทามะด้วย อันนี้ก็เป็นพุดดิ้ง ชินจัง เบียร์ชินจังหลอดทดลองมีเต็มเลยนะ แบบ คุ้มจริงๆ มีหลายอย่างเลยเราจะพาไปดูโซนหนึ่งกัน ขนมเยอะมากเลย